ครับเพื่อนๆนะครับเผื่อท่านไหนหาอยู่นะครับสำหรับระบบน้ำเปิดนะครับแบบ สำเร็จรูปนะฮะนี่นะครับ ติดตั้งไปนะครับไม่มีรั่วมีซึมแน่นอนครับเพื่อนนะครับเพราะว่ามันเป็นตัวนี้เป็นท่อแข็งครับที่ดัดให้มันเข้ารูปเป็นทรงนี้นะเพื่อนนะ ถ้าเป็นนี้มันจะสามารถบิดได้นะครับผมนี่นะครับเพื่อนๆนะ อุปกรณ์นะครับอุปกรณ์เนี่ยเราก็ดูเกรดของอุปกรณ์ได้เลยนะครับนี่เราเลือกได้นะครับเลือกได้ นะครับพัดลมใหม่นะครับสีขาวว่าผมอยากเอามาใส่เคสสีขาวก็เลยสั่งเป็นสีขาวนะครับ อันนี้เป็นตัวโฟลว์สำหรับวัดอุณหภูมิของน้ำนะครับ นี่จะเป็นลูกเต๋านะครับแปลงทางน้ำนะครับเพื่อที่จะ เวลาเราเปลี่ยนถ่ายน้ำนะครับเราก็จะใช้ วาล์วน้ำเห็นไหมผมจะติดตั้งวาล์วน้ำทุกเครื่องที่ผมทำนะเพื่อนเพื่อนเพื่อนจะเห็นได้เลยว่า นะครับวาล์วน้ำจะถูกติดตั้งไว้ต่ำสุดนะครับ ต่ำสุดนี่คือมันเป็นเหมือนกับว่าเวลาเรา service มันง่ายนะเพื่อนๆควรจะ ดูนะครับให้ดีนะสำหรับระบบน้ำเนี่ย จะต้องมีวาล์วน้ำนะเพื่อนนะจะต้องมีวาล์วน้ำด้วยนะครับ ไม่ว่าจะถูกหรือแพงก็ต้องมีวาล์วน้ำนะต้องถามเขานะครับว่าต้องมีวาล์วน้ำด้วยนะครับผม จะดีที่สุดนะ ในส่วนนี้ นี่ครับเพื่อนๆท่านไหนสนใจก็สอบถามทักทายมาได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นระบบน้ำเปิดแบบสำเร็จรูปเลยนะครับทรงนี้ นะครับพร้อมติดตั้งราคาอยู่ที่ 14,000 บาทนะครับสั่งผ่าน Shopee ได้เลยนะฮะตัวนี้ นะครับเป็นเคสสีขาวที่เป็นใส่เมมบอร์ดขนาด ATX ได้นะครับตัวนี้นะ ครับอันนี้เป็นกระจกนะครับด้านข้างเป็นกระจกพอดีผมเอาไว้ในกล่องนะครับ ไม่ได้ใส่นะครับ ไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้นะครับไม่ <laughs> อันนี้เป็นแบบตั้งบนโต๊ะคือน้ำหนักไม่เยอะนะครับน้ำหนักไม่เยอะนะครับน้ำหนักไม่เยอะใส่ได้นะครับ นี่นะครับเพื่อน การ์ดจอใส่ได้อยู่ประมาณ28 เซนนะ28 29 เซนได้นะแบบ อันนี้มันขยับได้นะเพื่อนนี่เห็นไหมมันเนี่ยมันยังไม่อยู่ตัวขยับได้นะ มันจะเลื่อนมาทางนี้นิดนึงนะครับอะไรอย่างนี้ นี่นะท่อผมดัดไปเพื่อ ตัวนี้นะครับเป็น ตัว custom นะครับหม้อน้ำ custom นะครับที่เป็น นะครับตัวนี้ ทำมารองรับแบบเต็มระบบนะครับผม นะครับก็เลยมีท่อเยอะหน่อยนะครับเพราะว่ารองรับพวกอุปกรณ์การ์ดจอหรือว่าM2 หรือว่า RAM นะครับที่จะระบายความร้อนนะเพื่อนนะครับก็ดูความเหมาะสมนะ เน้นขาวตัดดำนะเพื่อน ครับ นะครับ fitting นะครับ fitting จะเป็นสีดำนะผมอยากให้มันตัดดำตัดขาว นะครับ นี่คือวาล์วน้ำนะครับเพื่อน หลายๆท่านที่เขาประกอบแล้วเขาไม่ได้ติดวาล์วให้ผมไม่รู้ว่าเรื่องของราคาหรือเปล่านะครับ นะครับเพราะว่าราคามันค่อนข้างจะสูงนะอุปกรณ์พวกที่เป็นระบบน้ำพัดลมตัวสุดท้ายตัวนี้ผมจะไม่ติดนะเพื่อนนะเพราะว่า ผมเผื่อไว้สำหรับถ่ายน้ำนะถ่ายน้ำยานะครับอะไรแบบนี้นะ มันจะต้องถอดตัวนี้ออกก่อนนะครับแล้วก็ยกขึ้นแล้วก็ดึงออกนะครับเพื่อน อะไรแบบนี้นะผมจะวางไว้อย่างนี้ นะครับ ยังไม่ได้ร้อยพัดลมข้างล่างนะครับเพื่อนๆนะครับผม กระจกด้านหน้านี่ถอดออกได้หมดเลยนะเนี่ยสองตัวเนี้ยอะไรแบบนี้นะ เพื่อนๆสอบถามมาได้เลยนะครับ ข้างบนมีตัวตะแกรงกันฝุ่นนะพอดีผมถอดออกไว้นะ นี่นะครับ อันนี้เป็น โฟลนะครับเป็นโฟลกรองนะครับแต่ว่าผมถอดไซส์มันออกแล้วแหละนะครับผม อยากจะได้ความ สวยงามเฉยๆนะครับอย่างพวกนี้มันจะเป็นชิ้นนะอาจจะประมาณ350อะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ประมาณ550-600 บาทอะไรอย่างเงี้ยเป็นชิ้นนะ fitting ประมาณ90 บาทอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆลูกเต๋า100 กว่าบาทนะครับตัวต่อต่างๆ50-40 บาทอะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้120อะไรเงี้ยข้อง90เนี่ยเพื่อนๆมันจะเป็นราคาแบบนี้มันก็เลยค่อนข้างราคาสูงนะสำหรับชุดน้ำนะครับชุดน้ำนะ เห็นไหมเพื่อนก็จะมี นี่เห็นไหมราคาจะต่างกันไปนะครับเป็นชิ้นนะครับ คุ้มมากเลยนะเพื่อนนะถ้าไหนอยากจะลองติดตั้งนะครับมาได้เลยนะครับ ผมว่ามันน่าจะดีกว่าระบบน้ำปิดที่ราคา10,000 กว่าบาทนะครับแต่ถ้าไหนอยากจะได้ บล็อกที่มีจอด้วยฮะ เพื่อนก็สามารถซื้อมาได้นะครับสั่งได้นะครับ ของ ROG ก็สวยนะผมเห็นแล้ว ก็เอามาดัดได้นะดัดเปลี่ยนแปลงได้นะครับผม ท่อนี้ผมดัดให้ใหม่ได้นะครับผม อยู่ที่บอร์ดของเพื่อนๆนะครับสำหรับท่านที่หาอยู่อายุงานของน้ำนะครับก็ประมาณ 3-5 ปี 3 ปีถึง 5 ปีควรจะถ่ายน้ำยา นะครับคือผมเห็นสุดๆแล้วมันได้ที่7 ปีอะนะแต่ว่าไม่ควรเกิน5 ปีนะครับอย่างต่ำนะครับ อย่างต่ำ5 ปีควรจะถ่ายน้ำยานะครับ 3-5 ปีกำลังดีนะครับเพื่อน เพราะว่ามันไม่ได้แพงมากนะสำหรับน้ำยาหล่อเย็นนะครับของนี่นะครับเพื่อนท่านไหนสนใจนะครับอยู่ละแวกมีนบุรีนะครับมาได้เลยนะครับร้านอยู่ตลาดนัดจตุจักร 2นะครับมีนบุรีตรงทางเข้ารถไฟฟ้ามีนบุรีเดินเข้ามาประมาณ120 เมตรนะเพื่อนนี่นะครับ สอบถามทักทายมาได้เลยครับผม นี่ครับ วันนี้ก็เงียบๆนะครับเพื่อนๆนี่นะครับปีใหม่มั้งกำลังกลับบ้านกัน กำลังกลับมาจากบ้านกันกลับมาจากบ้านโอเค เพื่อนๆนะครับสนใจก็ทักกันมาได้นะครับอยากจะเปลี่ยนแปลงตรงไหนนะครับ เปลี่ยนบางคนอยากจะเปลี่ยนเคสนะครับ ถ้าเปลี่ยนเคสนะครับมันต้องดัดชุดน้ำชุดนี้ใหม่นะครับชุดนี้ท่อใหม่นะครับ ผมไม่ได้ขายราคาที่แพงนะครับตัวนี้นะครับ เพื่อนๆไม่สามารถทำแบบนี้กับราคานี้ได้แน่นอนนะครับผมนะครับเพราะว่า ของที่หามาเนี่ยนะครับหามาแบบราคา ได้มาราคาไม่แพงด้วยนะก็จะขายไม่แพงนะครับผมพร้อมติดตั้งให้ด้วยนะ เพื่อนๆก็ประหยัดค่าติดตั้งไปอีก 2-3 พันเลยนะครับสำหรับระบบน้ำนะครับ นี่นะครับมาได้เลยนะเพื่อนๆนะสอบถามกันมาทักทายกันได้ ร้านอยู่ตลาดนัดจตุจักร 2นะครับมีนบุรีนะครับ สอบถามทักทายมาได้เลย นะครับแบบ ความเย็นนี่ก็คือ สบายสบายด้วย นะครับ ถ้าอยู่ในห้องแอร์ก็คือจะเย็นกว่านี้อีกนะครับ น้ำมันจะเย็นนะ มันอยู่ที่น้ำกับตัวหม้อน้ำหม้อน้ำจะค่อนข้างจะเย็นมาก XSPC ตัวนี้นะครับ สีเนี่ย สีเหมือนสี เงินเงินเนี่ยครับนี่มันสีเขาเลยนะมันมาอย่างนี้นะครับ นี่ครับ ถึงบอกว่ามันมีหลายเกรดหลายราคานะครับ เพื่อนๆก็นี่เห็นไหมนี่ก็มีวาล์วเห็นไหม ติดตั้งนะครับต้องมีวาล์วน้ำแล้วก็เนี่ยมัน 3-5 ปีเพื่อนๆควรจะเปลี่ยนเนี่ยมันก็นานนะครับคุ้มเลยแหละนะครับ อายุงานก็เท่ากับ น้ำปิดนะครับอายุงานจริงๆน้ำปิดอ่ะอายุงานมันจะน้อยกว่าน้ำเปิดด้วยซ้ำสำหรับน้ำยานะครับเนื่องจากอะไรครับเพราะว่าอะไรทำไมถึงบอกอย่างนั้นว่าน้ำเปิดเนี่ยนะน้ำยามันเยอะนะครับน้ำยามันเยอะในระบบมันเยอะนะครับ มันจะมีการระเหยไหมเราดูได้นะอะไรแบบนี้เห็นไหมเราเติมได้ตลอดเลยนะครับในช่วงเวลา 3-5 ปีนะครับ หลายๆท่านที่ใช้น้ำปิดนี่เข้าใจว่า มันไม่มีอายุงานนะครับน้ำยาไม่ใช่นะฮะ นะครับคำว่าไม่มีอายุงานไม่น่าจะใช่นะครับเป็นไปไม่ได้นะเพราะว่าผมเคยแกะเคยล้าง เคยเอามาทดสอบซ่อมหมายถึงว่า maintenance มันทำไม่ได้นะทำได้เฉพาะบางรุ่นเท่านั้นนะครับเพื่อนๆนะครับโดยส่วนใหญ่ในตลาดกว่า 90% เนี่ยไม่สามารถ maintenance ได้นะ ระบบน้ำปิดนะครับ ระบบน้ำปิดข้อดีคือติดตั้งง่ายนะครับ แค่นั้นนะครับถ้าเทียบกับน้ำเปิดนะครับคือมันติดตั้งง่ายอย่างเดียวนะครับอย่างอื่นนี้ไม่สามารถที่จะ วัดได้เลยนะครับเพื่อนอาจจะเป็นการโฆษณาหรือเปล่านะครับแต่ว่าถ้าเทียบว่ามันเย็นกว่ากันเนี่ยน้ำเปิดเย็นกว่านะครับ 100% นะครับเพื่อนๆนะครับ สอบถามทักทายได้เลยนะครับ
นี่เหรอแก้
คอมครับพี่
คอมพิวเตอร์ใช่ไหม
ครับผม
อ๋อ
พวกคอมพิวเตอร์ประกอบคอมซ่อมคอมครับพี่
อ๋อ
ครับผม
You make everything.
<laughs> พี่จะซ่อมจะประกอบคอมได้เลยนะราคาไม่แพงพี่
โอเค
ทดสอบได้ ติดตั้งพวกระบบน้ำอะไรเงี้ย
อ๋อ อ๋อ
มันจะพิเศษหน่อยในโซนนี้จะไม่ค่อยมี
แต่ water ไม่ให้ติดเข้าไป